แอบมองเธออยู่ที่หน้าประตูฉันแอบรักคุณเธอน่ะคงไม่รู้ได้คุยกับเธอคงจะมีศัตรูอยากให้เธอได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหนในความฝันนั้นมีแค่เรารู้ไหมอาจไม่ใช่คนที่นั้นเธอข้างไกลฉันคิดว่าเธอคงจะมีหัวใจไม่รู้ว่าเธอมองกับฉันอย่างไร
ก็คงต้องรู้แหละในสิ่งที่ฉันต้องการทำฉันแค่อยากจะลืมในสิ่งที่มันไม่อยากจะจดจำให้มันเป็นภาพที่เราได้เดินจับมือกันเพราะความฝันมันเหมือนว่าเราได้อยู่เคียงข้างกัน
แอบมองเธออยู่ที่หน้าประตูฉันแอบรักคุณเธอน่ะคงไม่รู้ได้คุยกับเธอคงจะมีศัตรูอยากให้เธอได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหนในความฝันนั้นมีแค่เรารู้ไหมอาจไม่ใช่คนที่นั้นเธอข้างไกลฉันคิดว่าเธอคงจะมีหัวใจไม่รู้ว่าเธอมองกับฉันอย่างไร
ถ้ามีความหวังฉันก็ไม่อยากให้เธอหลุดลอยไปในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่เธอคงละอายใจเพราะตอนที่เธอยังอยู่ฉันจะได้ระบายไง ฉันขอให้เธอสบายใจ
แอบมองเธออยู่ที่หน้าประตูฉันแอบรักคุณเธอน่ะคงไม่รู้ได้คุยกับเธอคงจะมีศัตรูอยากให้เธอได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหนในความฝันนั้นมีแค่เรารู้ไหมอาจไม่ใช่คนที่นั้นเธอข้างไกลฉันคิดว่าเธอคงจะมีหัวใจไม่รู้ว่าเธอมองกับฉันอย่างไรแอบมองเธออยู่ที่หน้าประตูฉันแอบรักคุณเธอน่ะคงไม่รู้ได้คุยกับเธอคงจะมีศัตรูอยากให้เธอได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหนในความฝันนั้นมีแค่เรารู้ไหมอาจไม่ใช่คนที่นั้นเธอข้างไกลฉันคิดว่าเธอคงจะมีหัวใจไม่รู้ว่าเธอมองกับฉันอย่างไร